อ้าวมาและเด้อจอมปลวกค่ายพญานาคเพิ่นขึ้นมาจากหนองน้ำมองนี่เด้อหนองน้ำมองนี่บ้านเลขที่707พี่น้องจอมปลวกค่ายพญานาคสองผัวเมียมาได้เสียกันอยู่บ่แม่นเนาะอันบ่ได้มาได้เสียกันเนาะมานั่งมาตั้งอยู่มองนี่เนาะมาให้ลูกให้หลาน มาเพิ่มมาพูนมาค้ำมาคูนกูสิได้ฟ้อนแท้ๆกูสิได้ฟ้อนแท้ๆตายคักกูบัดนี้อย่าบอกว่าเป็นเลขหาอีหลีติเจ้าสิให้ตัวนี้อีหลีบ่คันให้ตัวนี้ออกมาคันว่าออกมาตัวนี้นี่ข่อยสิมาฟ้อนให้เจ้า10รอบเลยพี่อายพี่ชายสุวรรณนาคาหงสาวดีขะน้อย กูก็ว่าอยู่
นี่ลิ
กูก็ว่ากูสิได้ฟ้อน มันก็แม่นแท้ตัวนี้นะ บาดนี้ นี่เห็นบ่สองผัวเมียอันเมียหันคือว่างามงามขึ้นเรื่อยๆผัวก็งามขึ้นเรื่อยๆเนาะใหญ่อีหลีเด้เนาะเว้าถึงเนาะ อีข้ามแก้วเป็นไปแล้วก็คือหาเว้ามาผัดบัดนี้ผัดเป็นแท้อีหลีตายคักบาดนี้พี่อายพี่ชายเอาเลขไทยเด้อขะน้อยเด้อขอเป็นอันรางวัลใหญ่เด้อคันใดรางวัลใหญ่คันออกตัวนี้อยู่ในนี่นี่ข่อยสิมาฟ้อนให้เจ้า10รอบคันว่าออกเป็นเลขหาออกมาในตอนนี้สิฟ้อนให้รอบหนึงก่อน <laughs> สิรอบนึงก็จะว่า ตายคักกูบัดนี้แม่นบ่น้อ มันสิได้ฟ้อนอีหลีตอนนี้สู
จัดไปโลดย่า
แม่นแท้ อีนางฟ้าแม่นอีหลี อันเดออกมาแล้วเลขหามกัง กูสิได้ฟ้อนแล้ว เอาสุดก่อนพี่อายพี่ชาย เอานี่พ่อเด้อลูกหลาเด้อเพิ่นให้เอานี่เด้อไปซื้อเอานี้คันว่าเพิ่นสิปองอีกคันมันสิเป็นตัวนี้อีหลีให้เพิ่นปองอีกสลับไปมาอยู่ในนี้เอา9889แล้วก็ อัน9559นี่
ค่ะ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อจังซั่นล่ะคันได้อีหลีนี่ได้รางวัลที่หนึ่งสิมาลำให้10รอบเลยกูสิบ่เมื่อยเลยไป เอาแม่นอีหลีเลขหาแท้ๆเด้บัดนี้คันบ่ลำให้เพิ่นมันบ่ถูกต้องเด้นี่เนาะ
ใช่ต้องได้รำเด้
เอาตายบาดนี้ บาดนี้กูสิมามองลำบ่บัดนี้ โอ้ยมันก็เพื่อนกัน
มันจืดเบิด
ก็เพื่อนกันเดียวกัน ที่นี่ไว้บ่ได้กันติ มันคือเพื่อนแท้
เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ก็ให้อันนั้นเด้
หายห้าน้อยบ่
ให้ฮานอย
โอ้
เอาตัวเดียวกันเพิ่นว่า
ก็ฝ่าลงเนาะ
อืม
ฝ่าลงให้เขาก่อนสั่น อันนี้เด้อขอจากปู่สุวรรณนาคาหงสาวดีวันที่อันมื้อนี้หันเป็นห้าน้อยก่อนแต่ว่าขอฮอดวันที่16พุ่นเด้16กรกฎาคมพุ่นเด้อผู้ใดมักจังซี่ก็ไปซื้อไว้เลยลอตเตอรี่หันรวยๆเป็นสะพานบุญคันรวยแล้วเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อ